สอนเก่งคิดว่าตัวเองเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหรือไงอะ
ผู้บริหารแบบคุณเนี่ย สะกดคำว่ากาลเทศะไม่เป็นเหรอ
สะกดเป็นแต่ที่ฉันเสนอเข้าไปเนี่ยเพราะฉันคิดว่ายังไงทุกคนก็ต้องได้ใช้
มันก็ต้องดูเวลาบ้าง คุณไม่มีเอมพัตตีเลยเหรอ หรือไม่มีใครสอนคุณเรื่องนี้เลย
ไม่ต้องมาว่าฉันเลยฉันรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วย่าฉันน่ะก็พูดแบบนี้อยู่บ่อยๆกับลูกค้าก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
ผมไม่เชื่อคุณหรอก ต่อให้ผมจะไม่เคยเจอคุณย่าคุณนะ แต่ผมก็มั่นใจว่าคุณย่าคุณอ่ะจะทำอะไรท่านต้องมีเหตุผลมากกว่าคุณแน่ คุณจำไว้นะ พูดความจริงกับปากไม่มีหูรูดอ่ะ มันต่างกันแค่เส้นบางๆนะ ช่วยระวังเรื่องนี้เอาไว้ด้วย
สอนเก่งคิดว่าตัวเองเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหรือไงอะ